กองทัพเหล็กแห่งสยาม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกองทัพเหล็กแห่งสยาม ช่องที่จะพาทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งพลังทางทหาร ความเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์และข่าวด่วนระดับโลกที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้บอกได้เลยว่า เรื่องนี้ไม่ธรรมดา เพราะเป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของกองทัพไทย ที่ทำให้เวทีโลกต้องหันมามองอีกครั้ง เมื่อไทย จัดหนัก ใส่ฮุนเซนแบบไม่เกรงใจหน้าไหน หลังจากที่ฝั่งกัมพูชาออกมาท้าทาย บิดเบือนข้อเท็จจริง และกล่าวหาว่าไทยละเมิดพรมแดนล่าสุด กองทัพไทยได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า พอแล้วกับการยั่วยุ และนี่คือสิ่งที่เรียกว่า ล็อกถล่ม แบบไม่ต้องใช้คำพูดมาก เพราะแค่ภาพจากดาวเทียมและการเคลื่อนไหวของกองกำลังพิเศษชายแดน ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามถึงกับชะงัก ไทยแสดงศักยภาพเชิงเทคนิคอย่างเหนือชั้น ทั้งด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศ การลาดตระเวนด้วยโดรนขั้นสูงและยุทธวิธีจากหน่วยรบพิเศษที่ได้รับการฝึกฝนจากมาตรฐานระดับโลก นี่ไม่ใช่แค่การตอบโต้ แต่คือการประกาศศักดาว่าประเทศไทยพร้อมปกป้องผืนแผ่นดินนี้ทุกตารางนิ้ว ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโซเชียลในภูมิภาคได้ลุกเป็นไฟหลังภาพของขบวนรถหุ้มเกราะไทยปรากฏขึ้นบนเส้นทางยุทธศาสตร์ชายแดนตะวันตกตะวันออก หลายฝ่ายตีความว่านี่คือ สัญญาณเตือน จากไทยที่ชัดเจนที่สุดในรอบหลายปี และไม่ใช่การข่มขู่แต่เป็นการแสดงพลังแห่งความมั่นคงในรูปแบบของความพร้อมเต็มพิกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากต่างประเทศถึงกับออกมาวิเคราะห์ว่า ไทยในยุคนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะนอกจากจะมีขีดความสามารถทางทหารที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้ว ยังมีเครือข่ายความร่วมมือกับหลายประเทศใหญ่ ทั้งสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่ร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีด้านการป้องกันและข่าวกรอง ในฝั่งของฮุนเซนกลับเงียบผิดปกติแม้จะเคยเป็นผู้นำที่พูดเสียงดังบนเวทีโลก แต่ครั้งนี้ดูเหมือนเงียบจนได้ยินเสียงลม เพราะแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอกประเทศกำลังถาโถมมาไม่หยุด สื่อหลายสำนักในกัมพูชารายงานว่า รัฐบาลต้องเรียกประชุมด่วนเพื่อประเมินสถานการณ์ หลังภาพการฝึกซ้อมรบของไทยหลุดออกมาในโซเชียล และได้รับการแชร์อย่างล้นหลาม ในเวทีโลกเหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดสนใจอีกครั้ง หลายประเทศในอาเซียนเริ่มออกมาพูดถึงบทบาทของไทยในฐานะ เสาหลักแห่งความมั่นคงของภูมิภาค และสื่อตะวันตกบางแห่งถึงขั้นยกย่องไทยว่าเป็น ผู้นำด้านยุทธวิธีภาคพื้นดินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นคำชมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในทางกลับกันฝั่งฮุนเซนดูเหมือนจะเริ่มเสียศูนย์ เพราะแม้แต่พันธมิตรบางส่วนของเขาเองก็เริ่มตั้งคำถามว่า การท้าทายไทยโดยไม่คำนวณพลังที่แท้จริงนั้น คุ้มค่าหรือไม่ เสียงจากภายในประเทศเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มประชาชนที่ต้องการความมั่นคงมากกว่าความขัดแย้ง ขณะเดียวกันกองทัพไทยไม่ได้แสดงท่าทีแข็งกร้าวแบบไร้เหตุผล แต่กลับใช้แนวทางที่ชาญฉลาดคือ ตอบโต้ด้วยความพร้อม แสดงพลังให้เห็นโดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว นี่คือสิ่งที่เรียกว่า สงครามแห่งสัญญาณ ที่โลกยุคใหม่ใช้วัดกันใครมีเทคโนโลยีเหนือกว่าใครสามารถตอบสนองภัยคุกคามได้ภายในไม่กี่นาที คนนั้นคือผู้คุมเกม บรรยากาศในพื้นที่ชายแดนตอนนี้สงบ แต่เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่จับต้องได้ เสียงเครื่องบินลาดตระเวนที่บินผ่านในยามเช้า กลายเป็นภาพที่ชาวบ้านเริ่มชินตา แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ว่ากองทัพไทยกำลังยืนหยัดเพื่อพวกเขา จากมุมมองของนักวิเคราะห์ในกรุงเทพมหานคร มีการชี้ว่าเหตุการณ์นี้เป็น บททดสอบใหญ่ของรัฐบาลและกองทัพในการรักษาสมดุลระหว่างพลังและสันติภาพ ซึ่งไทยทำได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งยังสามารถใช้เวทีโลกเป็นพื้นที่อธิบายท่าทีของประเทศได้อย่างเฉียบขาด สื่อต่างประเทศหลายแห่งถึงกับพาดหัวว่า Thailand send clear message to ฮุนเซน ประเทศไทยส่งสารชัดเจนถึงฮุนเซน ว่าอย่าคิดว่าไทยจะนิ่งเฉยต่อการยั่วยุอีกต่อไป และนี่คือจุดเปลี่ยนของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ทำให้หลายประเทศเริ่มมองไทยในมุมใหม่ ภาพของกองทัพไทยที่ยืนอย่างมั่นคงบนเวทีโลกในตอนนี้ ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของกำลังทหาร แต่คือภาพของศักดิ์ศรีแห่งชาติ ที่ไม่มีใครสามารถดูถูกได้อีกต่อไป จากอดีตที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงประเทศเล็กๆ ตอนนี้ไทยคือ ผู้นำภูมิภาค อย่างแท้จริง และสำหรับใครที่ยังสงสัยว่าไทยจะเอาจริงแค่ไหนบอกได้คำเดียวว่า อย่าลองดี เพราะเบื้องหลังการเคลื่อนไหวทุกครั้งของกองทัพไทย มีการวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบ ทั้งด้านยุทธศาสตร์การข่าว และเทคโนโลยีระดับสูง ซึ่งพร้อมใช้ได้ทันที หากประเทศถูกรุกรานสุดท้ายนี้ สิ่งที่เห็นไม่ใช่การโอ้อวด แต่คือการแสดงออกถึงความรักชาติ ความพร้อม และการประกาศให้โลกเห็นว่า แผ่นดินไทยไม่มีใครแตะต้องได้ ดังนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกองทัพเหล็กแห่งสยาม เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคง พลังทหาร และยุทธศาสตร์ระดับโลกที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะนี่คือที่เดียวที่จะบอกความจริงให้คุณรู้ก่อนใคร